แต่ว่าการสัญจรไปมาของอ่าประชาชนก็มีความ สบายดีเนาะครับสบายดีสวัสดีเนาะ เอฟ ซี สบายดีเด้อพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเนาะ วันนี้สิพาพี่พาน้องไปทางสาละวันเนาะเฮาสิเมื่อ อ่าเมืองคงเซโดน เนาะทางบ้านนาทึนเนาะ อ่า เอฟ ซี เนาะอยู่ภายในและก็ต่างประเทศเนาะทางพี่ทางน้องที่จะไปไปเบิ่งนำกัน
สบายดี
นี่ก็เจ้าของช่องกำลังเปิดใหม่ ซื้อช่องจะได้ฝากพี่ฝากน้องอยู่ในเท่านั้นนี่
สบายดี ฝากส่อง ซื้อส่องเกษตรหน่อยบ้านหน้าเนาะคลิปเกี่ยวกับการเกษตร
นี่เจ้าของ
ขอฝากฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ซะหน่อยในเด้อ
นี่แม่นเจ้าของช่องอ่าเกษตรน้อยวันหน้าเนาะเพิ่นกำลังเฮ็ดใหม่ สร้างช่องใหม่ก็สิได้ประมาณหนึ่งเดือนสองเดือนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ทีมงานเฮาสิเมื่อเมืองคงเซโดนเมื่อทางแขวงสาละวันเนาะ อ่าไปเบิ่งหมดถนนหนทางนำกันพี่น้องว่า อ่าหลายปีผ่านไปแล้วในการพัฒนาในบ้านเพิ่น เนาะหนทางมันสิเป็นอะไรแน่เนาะ อ่าพิเศษก็ เอฟ ซี อยู่ทางต่างประเทศเนาะที่เคยอยู่ทางเมืองคงเซโดนเนาะที่เคยเข้าไปอยู่ทางบ้านนาเทินก็ไปเบิ่งถนนหนทางนำกันเนาะปัจจุบันนี้ก็เพิ่นก็พัฒนาหลายอย่างแล้วเนาะ แต่ว่าตอนนี้เฮาเดินทางจากบ้านซ้อนภาคทางเมืองสนะสมบูรณ์ไป เนาะเดินทางจากสนะสมบูรณ์ไปใส่พี่ให้น้องส้มถนนหนทางไปเนาะจากสนะสมบูรณ์ไปหาเมืองคงเซโดนก็เป็น เป็นชายแดนติดจอดกันเนาะก็ สิประมาณสามสิบปลายกิโลนะพี่น้องเนาะก็จะถึงจุดหมายปลายทางเนาะ
สามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ด
ประมาณสามสิบเจ็ดกิโลเนาะ เอาไปเบิ่งนำกันได้บ่เนี่ยพี่น้อง ตลาดแคมทางพี่น้องตลาดแคมทางเนาะ นี่เป็นขายหอย
ไปถ่ายลงที่จะกำลังสิเห็นกายบ่กายนี่ค่ะ
มันไกลหลายเฮ้
แต่ลงไปถ่ายที่ถ่ายที่ไป
ตลาดแคมทางพี่น้องเป็นขายหอย
ตลาดแคมทางบ้านคำหลวงก็จะ
ตลาดบ้านคำหลวงเนาะขายหอยมีหอยมีหน่อไม้ มีเห็ดมีหลายอย่างเนาะ ตัวที่เป็นหลักก็แม่นหอยหอยหอมเนาะ
ลงไปถ่ายอยู่บ่
โอ้ซูมพี่น้องเบิ่งก่อน บ่ได้ลงตลอดเนาะ
อยากกลับค่ะอ๋อมีมากินใหม่นะ
ไม่ไม่ก็ไม่ ซื้อมาแล้วโลนึงนี่เนาะตัวนี้น้อยน้อยแน่ก็เจ็ดสิบห้า น้อยใหญ่ น้อยใหญ่เก้าสิบพันเนาะหอยปากแดงพี่น้อง หอยหอมมันก็ยังราคายังสูงอยู่เดี๋ยวนี้เนาะ ตัวนี้เป็น ถนนที่เราเดินจากเดินทางจากเมืองสนามสมบูรณ์ไปเนาะ ปัจจุบันนี้ก็กำลังฮอดหลักสหกกายหลักสหกหน่อยหนึ่งเนาะกายตลาดมันหนึ่งนี่ก็เขาก็แวะซื้อหอย หนึ่งกิโลเนาะ แต่ว่าเส้นทางก็เป็นเส้นทางทางปูยางเนาะ แต่ว่าทางด้านการพัฒนาเพิ่นก็พัฒนาหลายเติบแล้วเนาะ กล้องก็อยากสั่นแน่พี่น้องขอโทษขออภัยครับว่ามีไม้กันสั่นเนาะ ก็นี่จะเป็นค่ายทหารของเมืองชนะสมบูรณ์เนาะเรายังอยู่ในเขตเมืองชนะสมบูรณ์พี่น้อง เอ่อมอสิฮอดตลาดกำแพงเนาะ แถวนี้เป็นบริเวณบ้าน บ้านนางงามเนาะอ๋อน้องแค้นแล้วก็นางงามต่อกัน เนาะตัวนี้เป็นเขตบ้านน้องแค้นบ้านนางงามเนาะ มันก็สิมีปั๊มเนาะ นี่ตลาดแคมทางเนาะตอนนี้ก็เป็นตลาดบ้าน บ้านลุยน้องแค้นเนาะมีตลาดคนขายเครื่องปลาเป็นหอยเป็นหน่อไม้เป็นเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ กลายไปแล้วหนึ่งเนาะ ในบ้านน้องแค้น มีทั้งพี่ทั้งน้องคนขายเครื่องแคมทางคือกันเนาะมี ขายเครื่องปลาของดงมีหมากไม้มีเห็ดมีหอยมีหน่อไม้มีปลามีหยังเนาะ ขายแคมทาง เนาะเขาสู่ อ่าบ้านนางงามมานี่พี่น้องมิดบ้านน้องแค้นนะเนาะเขาสู่บ้านนางงาม บริเวณเดินโรงเรียนเพิ่นเนาะ งานขายหัวแคมทางเนาะ นี่ฮอดทางโค้งนี่ก็สิเป็นตลาดกำแพงพี่น้อง ก็สิฮอดตลาดกำแพงเป็นตลาดนัดเนาะ หรือว่าตลาดนัดกำแพงเพิ่นก็เปิดอยู่ในสองวันคือวันพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์สองวันเนาะพี่น้องเนาะ มีภาคส่วนพี่น้องในเขตบ้านใกล้เคียงเพิ่นก็มาขายในตอนเช้าเนาะ ตลาดนัดตอนเช้า มาเบิ่งนำกันว่าเฮาเดินทางแต่ อ่าเมืองชนะสมบูรณ์บ้านซ่อนผากไปเนาะ อ่าบ้านนาทึนสิใช้เวลา อ่าจักนาทีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาขี่รถ รถก็รถฮุนไดธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะก็สิแล่น แล่นบ่ไวปานใดรถซุปเปอร์แล่นช้าๆแล่นประมาณหกสิบประมาณนี้เนาะ ตัวนี้แม่นเขาเขตอ่าใกล้กับตลาดกำแพงจะได้ฮอดตลาดกำแพงเนาะพี่น้องฮอดตลาดนัด ว่าเส้นทางตัวนี้เพิ่นก็สร้าง อ่าแต่ปีสองพันเนาะพี่น้อง ทางแต่ปีสามมีการบูรณะปรับแปลงไว้นะ แต่ว่าก็เป็นเส้นทางที่ให้ความสะดวกแก่พ่อแม่ประชาชนเนาะ นี่แม่นเขตตลาดคำแปงพี่น้องเนาะบริเวณตลาดตลาดคำแปงก็เป็นตลาดนัด แต่ว่าร้านขายเครื่องเป็นรถเป็นหยังเพิ่นก็ขายทุกวันเนาะ ก็มีงัวงัวตัดหน้าพี่น้อง ดีงัวกันเนาะ แม่นบริเวณตลาดนัดคำแปงเนาะที่เพิ่นเปิดอยู่ในสองวัน ก็คือวันพฤหัสและก็วันอาทิตย์ในในภาคเช้าเนาะ ตอนนี้ก็ได้สี่นาทีเนาะพี่น้องเฮากายมาได้สามหมู่บ้านเนาะ กำลังได้สี่นาทีปลายห้านาทีเนาะ กายมาได้สามหมู่บ้าน นี่มีมีทั้งพี่ทั้งน้องคนไทยก็แก่ต่างกัน นี่ก็สิฮอดทางเข้าบ้าน อ่า ดอนแซ่ทางเข้า เขื่อนไฟฟ้าเซระบำเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปทางนี้ก็ได้เนาะเขื่อนไฟฟ้า ทางเข้าบ้านดอนแซ่ รถเพิ่นไปยังได้พี่น้องก็ติดขัดจอดเนาะ ต่อคิวกันเลยเนาะ ตัวนี้เป็นรถไถรถที่ตักของเนาะพี่น้องมันเป็นสีขาว ฮอดบ้านโป่งสารพี่น้อง ฮอดบ้านโป่งสารเนาะนี่เป็นบ้านกลายมาเป็นบ้านที่ อันที่สี่ที่ห้าเนาะอันที่ห้าพี่น้อง ก็ ทั้งมาออกก่อนเนาะขอสองนี่ก็เป็นคนถิ่นฐานบ้านเกิดบ่แม่นเป็นคนสารวัตร อยู่เมืองคงเซโดนเนาะอยู่บ้านนาทึงแต่ว่านี่ก็เป็นยามพี่ยามน้อง เป็นบ้านนาทึง โอ้เพื่อนนั่งในงานไม่ได้พี่น้องว่านั่งในงานไม่ได้เนาะ ค่ากันเบิดหลายเติบเนาะ ทางใหญ่ครับ มันสิลงโค้งแถวอ่าทางเขา แซงเซระบำเนาะพี่น้องเนาะ ทางเขาแซ่ระบำที่เป็นเมืองเก่าของสนามสมบูรณ์ที่เคยตั้งอยู่หัน สิแวะปั๊มนะพี่น้องแวะปั๊มใส่น้ำมันก่อนหน่อยหนึงเนาะ แวะปั๊มใส่น้ำมันก่อน แวะปั๊มเติมน้ำมันก่อนพี่น้อง นี่ บ่ได้แวะซ้ำปั๊มปิดเด้อพี่น้อง ปั๊มปิดเนาะบ่ได้แวะซ้ำ ปั๊มน้ำมันปิดเด้อเนาะ ไปใส่ปั๊มใหม่พี่น้องบ่ได้แวะซ้ำเนาะปั๊มเพิ่นปิดอ่ะ ปั๊มเพิ่นมีปัญหาเนาะเพิ่นปิดอ่ะ ใช้ไฟฟ้ารับพี่น้อง ลงทางอ่ะ ทางเขาเขื่อนไฟฟ้าเสระบำเนาะ ที่มีอยู่ในเมืองสนามสมบูรณ์เฮาทางเขาเสระบำ ตัวนี้เป็นบ้านโคกเนาะพี่น้องเนาะบ้านโคก ว่าขอบเขตบ้านโคกเนาะกำลังได้ กลายไปประมาณหกบ้าน แวะปั๊มนั่นเนาะพี่น้องเนาะ แวะปั๊มเติมน้ำมันก่อนบัดนี้ เอาขอปั๊มมือเพิ่นปิดเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิฮอดบ้าน บ้านโพนขาดเนาะ โพนขาดหรือว่าบ้านโคกฮอดบ้านโพนขาดเนาะพี่น้องเนาะบ้านโพนขาดหรือว่าบ้านโคกก็สิกำลังสิฮอดชายแดนระหว่างเมืองสนามสมบูรณ์ครับ เมืองคงเซโดนแขวงสาละวัน กำลังสิฮอดชายแดนอีกประมาณ ห้ากิโลเนาะห้ากิโลหกกิโล สิฮอดเนาะ ระหว่างชายแดน แคมทางก็เป็นหน้าเขาของที่พี่น้องเนาะ นั่นสิเป็นภูเชียงทองพี่น้องภูเชียงทอง เป็นโพนทากพี่น้อง เอ้ยอีกชื่อหนึ่งก็แม่นบ้านโคกเนาะกลายโพนทากไปแล้วก็สิมีทางเข้าบ้านนาขามพี่น้อง ทางเข้าบ้านนาขามเนาะ มาฮอดทางเข้าบ้านนาขามพี่น้องตอนนี้เป็นทางเข้าบ้านนาขามเนาะเข้าไปก็ประมาณ สอง สองหาสามกิโลเนาะ นี่นี่ทางเข้าบ้านนาขาม ไปนี่ก็สิฮอดนาดาน เขตโซนของอ่าเมืองชนะสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ ไปอีกประมาณสองกิโลเนาะอีกประมาณสองกิโล ฮอดบ้านนาลานเขตชายแดนระหว่างโคกเซโดนกับ อ่าเมืองชนะสมบูรณ์แขวงจำปาสักเราเนาะ พี่น้องเพิ่นตากยังไง ตากลมสั่นเนาะ เอาสิฮอดด่านเนาะพี่น้องนี่ ฮอดด่านระหว่างอ่าเมืองชนะสมบูรณ์กับ อ่าเมืองโคกเซโดน บินขัวไปอีกประมาณสอง สองร้อยสองโค้งเนาะ ประมาณหนึ่งกิโลเนาะ ครับพอมาเบื้องนี้สิเป็นเขตบ้านนาดานเนาะพี่น้องเนาะฮอดบ้านนาดานเนาะนี่ เนาะ ประชาชนมันก็ย้ายกันไปอยู่ตามแคมทางเนาะปกติบ้านนาดานก็สิมีทางเข้าไปทางในเนาะ อันนี้เป็นบริเวณบ้านนาดานเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสิฮอดบอนชายแดนระหว่าง เมืองชนะสมบูรณ์ครับ เมืองคงเซโดนทางแขวงสาละวันเนาะ เพื่อนใหม่หลังนี่งามเนาะ มาสิสุดขอบเขตของบ้านนาลานได้ก้าวเข้าสู่เอ่อเมืองคงเซโดนบัดนี้พี่น้อง เขตขอบเขตเมืองชนะสมบูรณ์เนาะ อันนี้แม่นเขตแดนเนาะเป็นเขตแดน ระหว่างเมืองชนะสมบูรณ์ ข้ามอีกขัวหนึ่งก็เป็นเอ่อ เขตของเมืองคงเซโดนเนาะก้าวเข้าสู่บ้านแก้งหวดบัดนี้พี่น้อง เนาะ ก่อนจะเข้าฮอดบ้านนาทึนก็ผ่านแก้งหวดก่อน เนาะอันนี้เป็นคลองชลประทานเพิ่น คลองชลประทานเพิ่นเฮ็ดบ่ทันได้สำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ กายขวามาเนี่ยเนาะ นี่เป็นเขตทั้ง เป็นเขตเมืองคงนะพี่น้องว่านี่วิทย์เมืองสนะสมบูรณ์เนาะ เขตเมืองคงนะ ในเขตเมืองคงนี่ส่วนหลายเขตทั้งบ้านนาทึนแก้งหวดจะมีเป็นหนองเป็นบึงหลายเนาะพี่น้องปลาก็อุดมสมบูรณ์เนาะ เป็นปลาแนะนำอุดมสมบูรณ์ อันนี้เป็นเขตสารวันเลยเนาะ บ้านหยัง ทางเข้าบ้านกวงซี่โอ้บ่เจอบ้านด้วยกันถามเบิ่งป้ายเนาะพี่น้องเนาะ โอ้บ้านม่วงซุ่มเนาะพี่น้องเนาะคือสิแม่นบ้านม่วงซุ่ม ทางเข้าบ้านม่วงซุ่มเนาะ บ้านนาผู้ลาวโอ้ผมบ่ทันฮอดเนาะพี่น้องเนาะ จะเป็นบ้านนาผู้ลาว ถือว่าหน้าผู้ลาวเนี่ยยังอยู่ในเขตเมืองชนะสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะขอโทษเนาะบางนึงลืมบอกผิดเนาะ กายบ่ได้มาโดนน่ะเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ก็สิแม่นวัดหนองหินเนาะวัดหนองหิน ตัวนี้จะแม่นเขตอ่า เมือง เขตเมืองคงเซโดนเนาะพี่น้องเนาะก้าวเข้าสู่เขตเมืองคงเซโดนแล้วบัดนี้ เนาะเฮ็ดเฮ็ดบ้านนาผู้ลาวเนาะ มีหนองมีบึงใหญ่เนาะบ่อนจะเป็นหนองบัว ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ มาสิฮอดทางเข้าบ้านแก้งหวดทางลงบ้านแก้งหวดเนาะพี่น้องเนาะ สิฮอดทางลงบ้านแก้งหวดแต่ว่าเข้าไปนาทึนนี่ก็สิประมาณ ประมาณสี่กิโลหรือห้ากิโลเนาะประมาณนี้พี่น้องถ้าเบิ่งป้ายเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะว่าสิประมาณกี่กิโลเนาะ ถ้าเบิ่งป้ายเพิ่นบ่จื่อกันบ่ได้มาหลายปี เข้าไปแก้งหวดนี่หนึ่งกิโลเมตรพี่น้องนี่ๆทางเข้าแก้งหวดเนาะ เข้าบ้านแก้งหวดหนึ่งกิโลเมตรเนาะ เฮือนชานบ้านช่องก็เฮ็ดตามแคมทางเนาะ นะสิลงไปแก้งหวดเข้าสู่นาทึนเนาะ โครงการอ่าเฮ็ดชลประทานเนาะพี่น้องเป็นป้ายโครงการโอ้เฮือนหลังนี้งามหลายบ้านหลังนี้สวยมากพี่น้อง งามหลายเนาะ ที่ว่าทางเข้าบ้านแก้งหวดเรากำลังก้าวเข้าไปเนาะพี่น้องหนทางถนนทางมันก็เทคอนกรีตอย่างจบงามเนาะ มีความสวยงามหลายพี่น้องเอ้ย ทางคอนกรีตบ่ได้เนาะ แต่ว่างบประมาณที่เพิ่นสร้างสองปีถือว่าสำเร็จเนาะนี่ เพิ่นเริ่มสร้างระยะสองปีเนาะ เอฟ ซี อยู่ทางต่างประเทศเนาะเบิ่งเอาเด้อเฮือนชานบ้านช่องผู้ใดเนาะ จะถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ ทางเข้าแก้งหวดเนาะ กำลังเริ่มทางแก้งหวด แต่ว่าบ้านเพิ่นก็พัฒนาแล้วเนาะมีทางคอนกรีตเข้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะ มีทางคอนกรีตเข้าบ้านอย่างสวยงามแล้ว แต่ว่าการสัญจรไปมา ของอ่าประชาชนก็มีความสะดวกสบายเนาะแต่ว่าอาชีพต้นตอของประชาชนภายในบ้านนี่ก็แม่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนพี่น้อง บ้านแก้งหวดเนาะ แต่ว่าฮอดเขตบ้านแก้งหวดแล้วตอนนี้เนาะ เลี้ยง งัวหลายเนาะมีงัวมีควายพี่น้อง แต่ว่าทางคอนกรีตงามหลายเนาะ สะดวกสบายในการสัญจร คน เป็ดน้อยโอ้เป็ดน้อยเป็ดน้อยเป็ดน้อยตันทาง มีทางซอยทางหยังเพิ่นก็เทคอนกรีตคือกันพี่น้อง แต่ทางซอยแยกไปบ้านอีกบ้านหนึ่ง มาปีก่อนนี่ทางคอนกรีตเพิ่นบ่ทันแล้วดอกพี่น้องแต่ว่าปีนี้สำเร็จแล้ว ปีแล้วก็มีเพิ่นเทเป็นบ่อนบางบ่อนก็บ่ทันได้เฮ็ดเนาะ ร้านขายเครื่องนำบ้านเพิ่นเนาะ อันโน้นๆเป็นอ่าคลองชลประทานเนาะเพิ่นก็เทคอนกรีตคือกัน แต่ว่าคันเราอยากมา ชลประทานก็ได้คือกัน มีหลายซอยทางบ้าน เทคอนกรีตแล้วจนเบิดแล้วเนาะ คลองชลประทานเนาะ แต่ว่า เข้าไปหานาเทือนนี่ก็ประมาณ ประมาณสี่กิโลเนาะสี่หรือห้านี่แหละเนาะคันจื่อบ่ผิดเนาะพี่น้องเพราะว่าในป้ายเพิ่นบ่มีแต่ว่าเพิ่นก็เทคอนกรีต อีกซีเมนต์จนฮอดบ้านนาเทือนเนาะเข้ามาในปีก่อนนี่เพิ่นสร้างทางคอนกรีตบ่ทันได้สำเร็จ ตอนนั้นเป็นคลองชลประทานพี่น้อง แห้งแห้งเที่ยวเขา ทางเที่ยว ข้างนี่เป็นคลองชลประทานเนาะพี่น้อง เฮ็ดข้างกับทางเลย เข้ามาสู่บ้านนาทึนนะพี่น้อง เข้าสู่บ้านนาทึนนะเนาะบัดนี้ เขตนี้เป็นเขตบ้านนาทึนเนาะ แต่ว่าหนทางมันสะดวกบ่ได้เนาะ หนทางเพิ่นงามหลายเนาะพี่น้องเนาะทางทางบ้าน อ่า แก้งหวดเข้ามาสู่นาทึนเป็นทางคอนกรีต เดี๋ยวว่าทุกซอยเนาะพี่น้องทุกซอยเพิ่นเทคอนกรีตเข้าสู่ก็ได้เนาะซอยนี่ก็เทคอนกรีตนะครับ หลายซอยเนาะ ตัวนี้เป็นทาง ทางเข้าวัดเราสิไปจอดรถไปในวัดวัดบ้านนาทึนพี่น้อง อ่าที่ว่าทางคอนกรีตก็ขึ้นฮอดเนาะ ทุกทุกซอยของบ้านเด้อ ตัวนี้เป็นวัดโพไซ ศรีสัตนารามเนาะวัดบ้านนาทึนพี่น้องมาฮอดจอดถึงแล้วบัดนี้ วัดเป็นก็งามดีเนาะ อืมวัดงาม วัดเพิ่นงามดีเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้สิเป็น เป็นหอแจกเป็นหอแจก ทีมงาน มาเฮ็ดบุญเนาะ ฮอดแล้วเนาะฮอดแล้วตัวนี้เป็นพระสิมา ฮอดทางเงินแม่ใหญ่แล้วเนาะ ของผาของตอนพี่น้อง ตัวนี้เป็นบักสมอ ย่างไปก่อนนะมีหอย มีกบในของเนาะมา ฝากทั้งแม่ป่าอยู่ทั้งนาทึนนะ